สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง iPhone two Hand Channel นะครับผมวันนี้มีสินค้านำเสนอนะครับ เป็นเจ้าตัว Samsung Galaxy S ยี่สิบสอง Ultra นะครับ โอเคนะครับ ก่อนรับชมคลิปยังไงทุกคนฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เราด้วยนะครับ โอเค มาดูตัวเครื่องกันดีกว่านะครับ ตัวเครื่องสภาพบอกเลยว่าสวยมากๆนะครับ นี่นะฮะ โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มมาดูตัวเครื่องกันเลยนะครับ เริ่มจากด้านบนเลยนะฮะ ตัวนี้ยังไม่ได้แกะซีลนะครับ ซีลยังอยู่นะครับนี่นะฮะ ซีลรอบเครื่องก็ยังอยู่หมดเลยนะครับนี่ฮะ ซีลยังอยู่ครบทุกอย่างนะครับนี่ฮะ สภาพคือสวยมากสภาพนี่คือมือหนึ่งนะครับ นี่ฮะ ด้านหลังขออนุญาตเช่นเคยนะครับ ให้ดูไปเช็ดไปเหมือนเดิมนะครับ เพราะว่าจะมีรอยมือผมค่อนข้างเยอะนะฮะ สักครู่นะครับ นี่ฮะ ครับหน้าจอก็จะประมาณนี้นะฮะอาจจะมีรอยบ้างเล็กๆน้อยๆนะครับ แต่ไม่มีปัญหาการใช้งานนะครับ ใช้งานได้ปกตินะครับ นี่ฮะ โอเค ชึบ นี่นะฮะ เลื่อนสไลด์นะครับ ปกติเลยนะครับนี่นะฮะ เลื่อนสไลด์ทัชสกรีนปกติทุกอย่างเลยนะครับ โอเค แล้วมาดูเกี่ยวกับตัวเครื่องนะครับนี่นะฮะ Samsung S ยี่สิบสอง Ultra นะครับผม ตัวนี้นะครับเป็นตัวความจำนะฮะความจำที่ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด นะครับ ตัวแรมอยู่ที่แปดจิกนะครับ ก็ถือว่ายังไวนะครับ ยังไวใช้ได้เลยทีเดียวนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามา test กันที่ ระบบเสียงก่อนแล้วกันครับอ่ะจอภาพจอภาพมามาจอภาพก่อนแล้วกันฮะ นี่นะครับ จอภาพทุกอย่างปกติหมดนะครับ เพิ่มแสงลดแสงได้ปกตินะครับ อัตโนมัตินะครับฟับเปิดนะฮะเขาก็จะปรับของเขาเองได้ปกติเลยนะครับ ก็ประมาณนี้เนาะเอาไว้สว่างๆหน่อยแล้วกันนะครับ จะได้ดูกันชัดเจนหน่อยนะฮะ โอเค ต่อไปก็มาเช็คที่ระบบเสียงกันนะครับ มาครับ นี่ฮะ ระบบเสียงอลังการนะครับ Samsung ดังมากๆนะครับ โอเค ก็ประมาณนี้เนาะ แล้วก็มา test กันที่เรื่องกล้องนะครับ มาครับ กล้องนี่ไม่ต้องพูดถึงเลยนะครับ Samsung <laughs> นี่ครับ โฟกัสแสงได้ปกตินะครับ นี่นะฮะเขาก็ปรับแสงของเขาปกตินะครับ นี่นะครับ โฟกัสที่รูปนะครับ zoom in zoom out ได้ปกตินะครับ ตามสไตล์ Samsung เขานะครับ นี่นะ โอเค ก็ประมาณนี้นะครับ ลองสักรูปหนึ่งครับฟึบ อ่า นี่นะครับ รูปที่ถ่ายได้เมื่อสักครู่เลยนะครับ ก็จะชัดกันขนาดนี้เลยทีเดียวนะครับ โอเค ต่อไปก็จะเป็นกล้องหน้านะครับ หรือกล้องเซลฟี่นั่นเองนะครับ นี่นะฮะ ฟึบนี่นะฮะ ชึบอ่า นี่นะฮะ กล้องที่เราเซลฟี่เมื่อสักครู่เลยนะครับ นี่ครับ นี่กล้องเซลฟี่นะ ชัดขนาดนี้เลยนะฮะ เรียกว่าชัดแน่นอนนะไม่ต้องห่วงนะครับ กล้องเซลฟี่นะฮะ มากันครบกล่องนะครับผมนี่นะฮะ อุปกรณ์ที่มีมาให้เดิมๆของเขานะครับ ก็จะมีเป็นตัวสายชาร์จนะครับผม แล้วก็เป็นกล่องคู่มือนะครับ เข็มจิ้มซิมนะครับผม แล้วก็เป็นใบเสร็จให้นะฮะ รุ่นใหม่ๆจะไม่มีเป็นตัวหัวชาร์จให้แล้วนะครับ ไม่มีหูฟังให้แล้วนะครับอ๋อโอเค มาดูที่กล่องนะฮะนี่นะครับ ตัว ROM นะครับ ร้อยยี่สิบแปด นะครับ ตัวแรมตัวแปดจิกนะครับ เป็นตัวสี Phantom Black นะครับผม โอเคนะฮะ ถ้าได้สนใจนะครับ ก็ทักเฟซทักไลน์มาสอบถามได้เลยนะครับ รายละเอียดเกี่ยวกับสเปคเครื่องแล้วก็ราคานะครับ จะแจ้งทีที่หน้าเพจอย่างครบถ้วนเลยนะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้เท่านี้แล้วกันนะครับ ยังไงไว้เจอกันคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ขอบพระคุณมากเลยครับ สวัสดีครับ